เอาแล้วก็ไปครึ่งเวลาหลังครับเดี๋ยวมาดูครับเกมระหว่างเพื่อนตั๊กกับทางด้านเพชรเกษมสี่ครับยังเป็นเพชรเกษมสี่นำอยู่ตั้งแต่ในครึ่งเวลาแรกหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเดี๋ยวมาดูครึ่งหลังน่าจะมีการปรับหมากแล้วเพราะว่าตัวผู้เล่นก็ทยอยกันมาแล้วสำหรับเพื่อนตั๊กแต่ข้างหน้าเนี่ยตอนนี้เหมือนจะขยับเอาเซนเตอร์ฮาล์ฟในครึ่งเวลาแรกครับอย่างทางด้านเก่งเนี่ยขึ้นมายืนเป็นศูนย์หน้าตัวค้ำบอลแล้วครับแล้วก็มิดฟิลด์คู่กลางจะขยับมาเป็นทางด้านพิมัตกับอาร์มครับ ก็นี่ครับมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งชัดเจนครับส่วนทางด้านเพชรเกษมสี่ก็ยังยึดผู้เล่นชุดเดิมๆครับในครึ่งเวลาแรกก็จัดลงมาเหมือนเดิมครับครึ่งหลัง มาดูกันต่อว่าเกมเนี่ยจะแหมจบยังไงครับสกอร์เดียวเนี่ยผมว่าน่าจะน้อยเกินไปสำหรับคู่นี้ครับ น่าจะมีประตูเพิ่มเติมในครึ่งหลังแต่ต้องดูด้วยว่าความคมครับ ว่าจะเป็นทีมไหนครับ เพชรเกษมสี่นำอยู่เล่นเกมพยายามเล่นเกมที่รัดกุมขึ้นครับในครึ่งหลัง อาร์มให้มาพิมัตยังถึงครับ เปิดทะลุโอ้โหฝากมาลูกนี้ เออมันค่อนข้างจะแรงครับแล้วเพื่อนเนี่ยจับบอลยากเลยครับอันนั้นเก่งครับ ทุ่มขนาดเส้นเลยครับขวัญ หม่อมบังแล้วต้องเล่นเนี่ยฉลับอย่างนั้นลูกทุ่มครับกินแดงขึ้นมาอีกพอสมควรเลยครับสำหรับเพชรเกษมสี่ครับ อ้าวแล้วทุ่มฟาวอีกครับแม่จังหวะนี้ โอ้โหเนี่ยต้องทุ่มเนี่ยสุดแขนครับบางทีไปทุ่มหยอดหยอดเนี่ยแม่ไปวางแบบ เรียกว่าต้องทุ่มการทุ่มให้ถูกต้องเนี่ยต้องทุ่มบอลสุดแขนแล้วขานี่ไม่ยกครับ ทุ่มไกลมาทางซ้ายตู้นี้จับบอลลงได้อาครับ ให้โอ้โหเพื่อน เออหมาให้ลูกนี้ก็ต้องบอกว่าแหมมันไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่ครับสำหรับเพชรเกษมสี่ ทุ่มเร็วทันทีครับพี่มัดให้มาตรงกลางครับ ยังแก้ได้ครับเพื่อนตัก เปิดหนุนขึ้นมาอีกทีนึงเก๋งไม่ผ่านแต่ยังได้ครับเพื่อนตักตั้งทางซ้ายอีกทีครับ ให้มาทางด้านอาร์มอาร์มไหลทางขวาครับ อาร์มดูครับจะลุยเข้าไปยังไงครับ บังครับอาร์มใช้ตัวไถครับดูครับโอ้โหเจอสองยังแย่ทิ้งมาได้ ยังไงครับให้มาตรงกลางพี่มัดพี่มัดซ้ายไม่ยิงแล้ววนกลับมาก่อน ตั้งกันใหม่โอ้โหเพื่อนตักครองบอลชุดนี้นานพอสมควรแต่จังหวะที่เสียแล้วครับ เสียบอลแต่ว่าจังหวะเพชรเกษมสี่นี่ก็ไปเสียบอลซะเองอีกครับ ทุ่มย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ยิงไกลแล้วไม่ผ่านจังหวะสองเก่ง พี่มัดขวายิงชันแหละโอ้โห จังหวะนี้ถ้าไม่ชันแหลบนี่ได้ลุ้นเลยครับโอ้โหชันแหลบแล้วบอลนี่แม่ผิดทางไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหดูเจ้าตัวนี่แม่เสียดายเลยครับเตะมุมทางขวาทีครับ จังหวะนี้ดูก็โดนเพสสองคนแล้วเลี้ยงออกข้างไปเฉยเลยครับเพื่อนตัก จับบอลห่างครับเก๋งไปขโมยมาได้ทางขวาลูกนี้ไม่ออกครับเปิดมาพี่มัดจับแล้วโอ้โหดูครับแม่นี่ชนะก็จับบอลแต่งแรกไม่ดีครับ โอ้ถ้าแต่งแรกดีๆนี่มีโอกาสแล้วพี่มัดไหลเข้าขวาแม่มันลึกไปหน่อยไหลหลังมาสวยจริงแล้วเอ้าโอ้โหแต่ไม่พลาดครับ โอ้โหดูครับแม่สองสามครั้งครับจังหวะที่ได้แม่ยิงเหน่งๆครับแต่หน้าเพื่อนตั๊กก็ยังไม่ได้ครับ อ่ายังเป็นเพื่อนตั๊กโอ้โหตอนนี้เดินเกมลุกแบบเต็มตัวแล้วครับ อ่าดูว่าตอนนี้เดินเกมลุกแบบเต็มที่แล้วครับไม่สนเกมรับแล้วครับขึงครับขึ้นสนาม ไหลมาไม่ทะลุอีกแล้วดูตอนนี้เพชรเกษมสี่เริ่มจะรวนครับเกมรับต้องเหนียวไว้ก่อนครับลูกเกมที่โดนกดดันแบบนี้เอาเตะทิ้งอีกเสียครับ โอ้โหเอาครับ ครึ่งหลังนี่แหมต้องบอกว่าอาการเริ่มจะออกครับสำหรับเพชรเกษมสี่ เป็นทีมที่เสียประตูช่วงท้ายเกมเนี่ยบ่อยครับเพราะว่าตัวผู้เล่นมากันไม่ค่อยจะสมบูรณ์ทับกับแมตช์ครับทางด้านเพชรเกษมสี่โดยเฉพาะช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยพวกเขา ตัวผู้เล่นเนี่ยมากันไม่ค่อยเยอะครับ เกมนี้มากันพอสมควรแต่ก็ต้องดูครับนำแค่ประตูเดียวเนี่ยมันไว้ใจไม่ได้จริงครับ ถ้าเกิดยิงไม่ได้ก็ต้องพยายามไม่เสียไว้ก่อนแต่เป็นไปได้ก็ต้องพยายามหาประตูที่สองเพื่อความแน่นอนครับ ขวานมือไปติดเลยครับแม่ผลักก่อนครับลูกนี้บางทีอาจจะไม่ได้ผลักครับแต่ว่าไปใช้มือช่วยเนี่ยผู้ตัดสินก็มักจะให้ฟาวล์อยู่แล้วครับรูปแบบนี้ ให้มาที่เก่งครับทางซ้ายครับตรงกลางอยู่ว่างอยู่อาร์มจับแรกไม่ดีแล้วขวัญจะไปฉกไม่ได้ครับ ล็อกเข้าในมาสวยครับ ไหลขึ้นมาทางซ้ายครับตั้งป้อมแล้วโยกโอ้โหลูกนี้มันแรงครับ ต้องชกทิ้งแล้วโมงนี้ทิ้งอีกที บอลฉลับเพื่อนตั๊กครับเก็บมาได้ให้สวยเลยครับตัวก็เอาแล้วผู้ตัดสินย้อนกลับมาให้ฟาวก่อนโอ้โห ผู้เล่นของเพื่อนตั๊กพยายามจะบอกว่าผมเนี่ยได้เปรียบอยู่แล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินย้อนทำไมครับโอ้โห เอาแล้วเป็นฟรีคิกครับจังหวะนี้กลับมาตั้งเตะใหม่ เปิดยัดขึ้นมาพี่มัด โอ้ยิงอัดเลยครับตรงนี้ฉลับแล้วออกหลังไปครับ เป็นเตะมุมทางด้านขวาครับของเพื่อนตั๊กครับจะได้บุกต่อครับโอ้ตอนนี้ก็เรียกว่าดาหน้าบุกอย่างเดียวเลยครับ ย้อนมาจับแล้วยิงโอ้โหแต่นี่รับเหนียวหนึบมือเหมือนทากาวเอ้าแล้วให้มาเดียวเดียว ยิงโอ้โหนี่แกโลดิ แม่จังหวะนี้นึกว่านั่งสมาธิอยู่ครับโอ้โหแกนี่โลเลือดเย็นจริงๆครับน่าจะไปขายต้มเลือดหมูครับโอ้โหเลือดเย็นจริงๆ จังหวะนี้แล้วยิงแบบ half volley นี่ไม่ต้องสืบเลยครับผู้สาวตูมอบอย่างเดียวครับ กองหลังยืนตับเบ๊ะเลยครับจังหวะนี้ครับโอ้โห ต้องชมเลยครับทั้งผู้รักษาประตูทั้งคนยิงครับเมื่อสักครู่ครับ ทั้งน้ำหนักที่ให้บอลมาครับแป้ครับโอ้โหพอดีพอดีเพื่อนหลบ เพื่อนเนี่ยไม่ต้องจับเลยจับคืออย่างเดียวคือตอนยิงครับโอ้โหลูกแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆอย่างที่บอกครับแม่เพื่อนตั๊กเนี่ยกองหลังก็ดันสูงเกินไปเมื่อสักครู่ครับเซนเตอร์ฮาล์ฟดันเกินครึ่งสนามครับ โดนสวนกลับมานี่เรียบร้อยเลย สองศูนย์ โอ้โหตอนนี้เล่นสบายขึ้นเยอะเลยครับพี่มัดดีดมาไม่ผ่านไปทิ้งเลยครับ เตะทิ้งออกมาข้างหน้าไม่มีใครครับ เก็บได้แล้วตอนนี้โอ้โหงานหนักเป็นสองเท่าตัวครับโดยเฉพาะเกมรุก ทะลุช่องมาจังหวะโดนพิงอยู่ครับพี่มัดจะไปเปลี่ยนไม่ดีครับโดนดัก ตามบอลนะทำไม่ได้ตู่ให้ขนาดเส้นย้อนหลังเพื่อนแล้วโดนสวนครับ เอาแล้วครับโดนสวนมาต้องดูครับเกมรับ ให้ช้าครับแล้วไม่ผ่านอีกทีหนึ่งทางซ้ายอันยิงโอ้โหจะไปยิงเสาแรกนี่บอลมันไม่ตรงครับหลุดเยอะแล้วจะขอเปลี่ยนตัวซะแล้วครับศูนย์หน้าจะออกกับคนทำประตูที่สองเมื่อสักครู่ครับ เอา ดูว่าต้องมีการขยับครับซะแล้วครับ ทิ้งยาวโอ้โหแม่นด้วยครับลงมาใหม่ได้จับบอลแล้วยิงโอ้โหโดนค้างครับเมื่อนี้ถ้าลงมาแล้วทำประตูได้เลยนี่ต้องบอกว่าเป็นการเปลี่ยนตัวที่สุดยอดครับ โอ้โหดูดูแล้วจังหวะกองหลังแบบนี้นี่เป็นขาตายเอ้าพี่มัดเอ้าโอ้โหไม่ออกเตะทิ้ง จังหวะสุดท้ายเก็บบอลมาได้เพื่อนตั๊กกระโดดมาว่างเลยครับตรงกลาง ซ้ายมีขวามีเลือกให้ทางขวาพี่มัดอีกครั้งหนึ่ง ยังไงครับซ้ายตันอยู่ดูว่าจะให้ใครครับขวาตรงกลางครับ จับแรกไม่ดีแต่ยังย้อนกลับมาได้ครับ ตั้งกันใหม่ พี่มัดแต่งแล้วดูครับเข้าล็อกแล้วยิงเอ้าเรียบร้อยครับโอ้โห แม่ไม่ได้ดีเล่เอาด้วยกลครับนี่กะยิงอัดกองหลังแล้วฉลับเข้าผู้สาประตูนี่วางแผนมาแล้วครับแม่ตั้งแต่บอลออกจากเท้า โอ้จังหวะนี้ถ้ายิงเข้าไปเลยมันอาจจะไม่ทำมันธรรมดาไปครับพี่มัดไม่ต้องยิงไปฉลับกองหลังให้มันเข้าครับโอ้ลูกนี้วางแผนมาในใจเลยครับ ยิงที่ดีครับ เอาแล้วครับตีไข่แตกครับโอ้ตอนนี้ไข่ไม่เป็นฟองแล้วครับแตกเป็นเอาแล้วจังหวะไปปั๊มกัน อ่านี่แบบเดินไปจับไม้จับมือขอโทษกันครับแล้วก็อย่าไปกระแทกกันอีกครับ บางคนเนี่ยมาขอโทษจริงแต่ว่าพอจังหวะต่อไปก็เอาอีกนี่ไม่ดีครับ ตัดเข้าในมาไม่ผ่านไปทิ้งเลยครับตูมเดียวตอนนี้ ความห่างของสกอร์เริ่มจะเรียกว่าหายใจอึดอัดแล้วครับสำหรับทางด้านเพชรเกษมสี่ ก่อนหน้านี้นำหนึ่งศูนย์แล้วโดนทัพสนามบุกครับเรามาได้ประตูที่สองเกมก็เลยผ่อนคลายขึ้นแต่ตอนนี้โดนไล่ตีไข่แตกมาสกอร์กลับมาที่หนึ่งประตูต่อสองความห่างเหลือลูกเดียวเหมือนเดิมเอ้าเราสวนกลับครับมาเก่งต้องถึงก่อนครับ แล้วเป็นทางด้านเพชรเกษมสี่ได้ทุ่มทางขวาครับตอนนี้นำสองหนึ่งก็จริงแต่มาสกอร์แบบนี้ไว้วางใจอะไรไม่ได้เลยครับ เอาบอลครับไม่ฟาวครับลูกนี้ ขอโทษกันด้วยครับจังหวะกระทบกระทั่งกัน ทีมบาสโอ้โหแม่ไม่ใช่สไตล์แกอยู่แล้วก็ไปเปิดให้แกวิ่ง ถ้าสมัยหนุ่มๆเนี่ยจะใช่ครับสไตล์ลูกแบบนี้ เอาแล้วโอ้โห ดึงนี่มันติดนิดเดียวก็จังหวะนี้ถ้าหลุดไปได้ทางขวานี่แม่ทางซ้ายนี่เพื่อนว่างเลยครับ เอาแล้วมาดูจังหวะ ของทางด้านเพชรเกษมสี่ทางขวาน่าจะเป็นลูกพุ่งครับจังหวะนี้ ยัดขึ้นมา กระโดดไม่ผ่านครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มทางขวาครับ นี่พุ่งยัดขึ้นมาลูกนี้ ตามกันทันแหลบแล้วเตะทิ้งขึ้นมาอาข้างหน้าพี่วัดเก็บได้ครับเช็ดลูกนี้สวยครับหลุดมาทางซ้ายเด้งๆแต่ผู้ตัดสินโอ้โหออกมาครับ แม่ใต้ครับ เราดูครับให้มาอาจังหวะนี้จะสวนกลับ เปลี่ยนออกมาทางซ้ายครับเปิดโอ้โหลูกนี้ก็ไม่ดีซะอีกครับ โอ้จังหวะอาร์มนี่ต้องบอกว่าไม่ฟาวลูกแบบนี้ ผู้เสาตู้ออกมานี่ก็โอ้เข้าที่บอลเต็มครับแต่ถ้าไม่โดนบอลขึ้นมาก็ยุ่งเหมือนกันนะลูกแบบนี้ เช็ดมาทางซ้ายโอ้โหขวัญยากครับเจอเก่งเก่งเอามาได้แล้วซ้ายโอ้โห ยิงลูกนี้นี่ไปไหนไม่รู้ครับ แล้วเหมือนจะขอเปลี่ยนตัวสำหรับทางด้านเพชรเกษมสี่เดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อนครับ เอาละเปลี่ยนตัวก็ยังนำอยู่สองประตูหนึ่งครับสำหรับเพชรเกษมสี่ครับ นี่ ไหลมาสวยเลยครับจังหวะนี้โตขวาล็อกเข้าซ้ายไม่ผ่านไม่ยังถือว่ามีอ่านออกเลยครับว่าผู้ตรงฝ่ายตรงข้ามจะล็อกครับโอ้แล้วดูผู้ตัดสินให้ฟาวกับทางด้านเพื่อนตักด้วยครับ จังหวะเรียกว่าสิบเหลี่ยมเนี่ยเสียเปรียบครับ แหมอาร์มล็อกสวยครับเราข้ามฟากเลยครับทางขวา ให้ตรงกลางมาสวยพี่มัด โอ้โหช้าลูกนี้นะจับบอลห่างตัวไปด้วยครับ เป็นบอลพุ่งแล้วพุ่งกลางมาสวยโอ้โห จังหวะแกเอี้ยวตัวยิงลูกนี้ไม่ดีครับ พุ่งไกลเลยครับ พักลงมาเอาแล้ว ข้างหน้ายังไม่มีต้องให้ลงกลางหนึ่งสองมาทางซ้ายครับ เปิดยัดขึ้นมาขวานโอ้โหดูแกไปเล่นท่ายากเลย อ่าลูกนี้ไขว้ส่งครับ แล้วลูกนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับไปเข้าข้างหลังกันนิดนึงแล้วจังหวะนี้ก็ ดูครับเล่นเร็วทันทีเลยครับเปิดตักให้แล้วไปครับ ตามที่บอลตูลูกนี้ฝืนอยู่แล้วให้มาข้างหน้าหลุดครับขวานแทงเอ้าแล้วเพื่อนไม่วิ่งขึ้นไปครับโอ้โห เออจริงๆจังหวะแบบนี้ต้องวิ่งสปรินต์ขึ้นไปรอครับ โอ้ดูแล้วผู้ตัดสินให้ต่อก็ได้เปรียบอาร์มแล้วข่าวนี้ไม่ได้แล้วครับอ่า จังหวะแบบนี้ต้องระวังเลยครับ เป็นบอลทุ่มครับเพื่อนตักย้อนกลับมา ซ้ายฉลับจังหวะสอง อ่าแล้วเก็บมาได้ครับ ตาสวนกลับเปิดมาซ้ายก้อยไม่ผ่าน ไปทิ้งเลยครับทีเดียวออกข้างไปอ้าวยังได้ลูกทุ่มครับเพื่อนตักขวาครับ คุณย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ อยากดูว่าลูกนี้ไถไปยิงอัดมาแหมใต้รับเข้าซองเลยครับ พุ่งไกลมาไม่ดีครับ ตามฟ้ามาสวยทางขวา ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่เพื่อนตัก โอ้โหเปิดมาลูกนี้ยากครับ บอลมันแรงครับ เจ๋งฉลับมายังได้ครับไปกระสี่แทงมาสวยแล้วขวัญ กระดกต่อลูกนี้ยังไงครับเจอสองคนเข้ามาบีบ ขวัญโอ้โหนี่แกเลี้ยงไปมุมธงนี่อย่างกับเวลามันจะหมดเลย เออไปดึงเวลาที่มุมธงครับโอ้โหแกนี่เหลือกินจริงๆเหลือห้านาทีกว่า เป็นลูกทุ่มเท่านั้นครับของเพชรเกษมสี่ ยัดกลับมาโอ้ไม่แม่นครับจังหวะนี้แล้วเสียบอลครับอาครับเล่นเร็วเลยครับ พิมัดตามช่องมาสวยครับอาร์มทางซ้ายครับ อาร์มต้องอู้จะไปล็อกกลับมาแต่ยังได้ไปเตะมุมครับโอ้โหจังหวะนี้เกือบไม่ผ่านครับ เล่นสั้นครับพี่มัด เปิดไม่ผ่านยังคืนกลับมาพี่มัดอีกครั้งหนึ่ง กลับไปตั้งกันใหม่ครับ พี่มัดหนึ่งสองมาสวยแล้วยิงโอ้โหไม่ผ่านกองหลังตัวครับยังบอลต่อ เข้าในแล้วซ้ายยิงไม่อาแล้วข้างหน้าเก็บได้ครับแต่ก็เหลือสี่จะสวนกลับโอ้โหดูเลยนะแกวิ่งเนี่ยเหมือนจะทัน วิ่งไปวิ่งมาไม่ทันเดี๋ยวเลยครับโอ้โห แล้วเล่นเร็วเพื่อนตาตอนนี้ ไม่ฟังลีลาค่ายลมแล้วครับบุกอย่างเดียวครับมีหน้าที่ต้องทำประตูตีเสมอซ้ายไม่ยิงเอาหลอกแล้วเพื่อนไม่หลงครับเตะทิ้งเลยครับ ยังเป็นเพื่อนตักให้พุ่งครับทางด้านซ้ายครับแล้วจะขอเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับ น่าจะเป็นทางด้านเพื่อนตักเหรอครับ ถอดอาร์มออกครับโอ้โหตอนนี้ เปลี่ยนเอาตักลงมาครับเอาแล้วศูนย์หน้าลงมาคนหนึ่งครับเก๋ง โอ้โหคืนเล่นยากเลยครับแม่ กลับมาที่พี่มัดอีกครั้งนะทางซ้าย หักมาเก๋ง โอ้ยแล้วจังหวะนี้ฟาวอีกแล้วโอ้โหคราวนี้ไม่น่าจะรอดแล้ว ติดต่อกันหลายครั้งแล้วครับทางด้านซ้ายนี่ครับ แบ็คขวาของทางด้านเพชรเกษมสี่โดนใบเหลืองไปแล้วเมื่อสักครู่เอาแล้วครับฟรีคิก ระยะนี่โอ้โหระยะน่ารักน่าลุ้นเลยครับ เอาแล้วมาดูว่าฟรีคิกตัก ไหลครับเก๋งยิงแล้วเอ้าโอ้โห นี่สกัดติดเหลี่ยมด้วยครับ โอ้แต่ยังดีวิถีมันเปลี่ยนไม่มากครับโอ้โหต้าเนี่ยยังเอาหน้าอกพักทิ้งเอาไว้ได้ ตักอีกทีแล้วโอ้โหเหมือนจะตั้งใจยิงแต่ว่ามันไม่ตรงกรอบครับเอา สามนาทีสุดท้ายครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับจะมีประตูอีกหรือเปล่าครับโอ้โหสำคัญแล้วครับ ประตูต่อไปนี่สำคัญเลยครับสำหรับทั้งสองทีมครับไม่ว่าเป็นทีมไหนได้นี่นั่นมีความหมายสุดๆครับ ขวานเทปมาไม่ดีอาแล้วโดนสวนกลับครับ ตอนนี้นะน่าจะเสียหนักไปทางเกมรับแล้วครับเป็นเพื่อนตาครับต้องการเกมลุก โอ้โหแล้วแทงมาสวยข้างหน้ามีสองครับ ให้ด้านซ้ายครับ เอกตู่หนึ่งสองมาเพื่อน ต้องย้อนครับตู่อีกครั้งหนึ่ง กลับไปที่เอกอีกทีครับทางซ้ายยิงครับโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ โอ้แทงสวยเลยครับทางขวาพี่มัดจับแรกยาวแล้วยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ แต่จะฟ้องว่าจะเอาเป็นเตะมุมน่าจะได้ด้วยครับ
เล่นเล่นได้เลยสิบห้า
ให้มาเก๋งลูกนี้บอลออกไปอีกครับยังได้กดดันต่อจากลูกคอร์เนอร์คิกครับ เป็นสั้นครับ โอ้โหเก่งมากใจร้อนครับลูกนี้ น้ำหนักเนี่ยได้ก็จริงแต่ว่าทิศทางเนี่ยหลุดไปเยอะครับ ตั้งเตะขึ้นมาครับทิ้งยาวเลยครับโอ้โหแล้วทิ้งแม่นด้วยขวานโอ้โหเสาไม่ได้แล้วดูแต่ตัวออกมาครับหลบได้หรือเปล่า พ้นไปเล่นยากอีกโอ้โหแล้วดูครับ จังหวะสุดท้ายจะไปโดนขวัญออกครับ โอ้โหเมื่อสักครู่นี้เกือบโดนขวัญนี่มงโอ้โหเรียกว่า เปลี่ยนไปสวยเลยครับจังหวะเช็ดบางๆเอ้าแล้วเก่งเน่งๆเปิดแล้วเน่งๆด้วยโอ้โหเรียบร้อยครับ จังหวะนี้ต้องชมกันนะเก่งเลยครับผ่านมาแล้วพี่มัดอยู่ตรงนั้นครับเก่งนี่ตาไวครับ โอ้จังหวะนี้ครับ
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วรองเท้า
โอ้โห ดูครับพี่มัดอีกแล้วครับลูกแรกนี่ก็เป็นพี่มัดยิงครับโอ้โหคราวนี้เป็นพี่มัดอีกลูกหนึ่งไปเสมอให้กับเพื่อนตั๊กครับ เอาครับ โอ้โหสกอร์ยังไม่หยุดอยู่ที่สามประตูตอนนี้เป็นสี่แล้วครับสกอร์รวมครับ อย่างที่บอกว่าสกอร์นี้สำคัญจริงๆครับเพื่อนตั๊กตอนนี้กลับมาเข้าที่เข้าทางอีกครั้งหนึ่งครับสองสองเป็นเพชรเกษมสี่ครับโอ้โหดูว่าเซ็งเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่ ก่อนหน้านี้พวกเขาน่าจะมีโอกาสขึ้นนำเป็นสามประตูหนึ่งเนี่ยก็หลายครั้งหลายครั้งเหมือนกันครับแต่ ทำไม่ได้สักทีครับ เออมันทำไม่ได้อ่ะมาโดนฝั่งตรงข้ามเนี่ยโอ้โหตีเสมอแทนแบบนี้นี่ไปกลับเลยครับ ยิงอีกทีโอ้โหตอนนี้เหมือนได้ใจแล้วครับ เออ ครับ เรียกว่าพยายามจะทำแฮตทริกเอาบอลกลับบ้านครับ อ่าเก็บได้ครับเอาเพื่อนตักหลุดมาสามสี่ห้าคนเลยครับพี่มัด พี่มัดโอ้โหจ่ายลูกนี้ไปติดบล็อกครับโอ้โหไม่ผ่านครับผ่านไปได้นี่น่ากลัวครับ ทดเวลาบาดเจ็บโอ้โหสองนาทีเลยครับคุณสิทธิ์ชูสองนิ้วลิโพมาแบบนี้เอาละครับข้างหน้ามีแต่ว่าโอ้โหต้องรอเพื่อนครับตูก็ไปเองครับตู ยกไปทางซ้ายลูกเอ้าโอ้โหพบนี่อ่านออกเลยครับ เอาละโดนสวนกลับพบให้มาที่ขวาครับ เปิดโอ้โหเปิดไปไหนจังหวะนี้ไม่เน้นเลยครับ อ่า สกอร์นี่ตอนนี้เสมอกันอยู่ทดเวลาบาดเจ็บสองนาทีครับครึ่งเวลาหลังครับเก่งหม่งทิ้ง คู่ต่อไปจะเป็นเกมระหว่างธนาตาลังเขียวกับยักษ์เขียวแล้วยังไงมาถึงสนามแล้วเตรียมตัวได้เลยนะครับ ขวัญจะไถไปลูกนี้ไปอัดออกข้างก็ยังได้เป็นลูกโอ้โห ตอนนี้เบเกอร์เสมสี่ก็ไม่ต้องการแล้วครับแต้มเดียวครับเสมอเหมือนพวกเขาเลย เออต้องบอกว่าเสมอเหมือนแพ้ครับต้องบอกงั้นครับเพราะว่านำมาทั้งเกมครับ โอ้เจอทีเด็ดของพี่มัดเข้าไปครับ จับได้ครับโอ้ยัดโอ้ยแล้วตูเน่งๆครับคนเดียวยิงไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหลูกนี้น่าจะได้ครับ โอ้โหนี่เน่งๆเลยครับคนเดียวแล้วแต่เอาไปบอลไม่ไปไหนครับ เก๋งเช็ดมาแล้วดูครับจังหวะนี้ ไม่มีใครครับทางซ้าย เอาแล้วไปทุ่มข้างฟ้าไม่ดีครับตักถึงก่อนเก๋งซ้ายกินแล้วไม่ตรงกรอบเหมือนกันโอ้โห เอ้ยทุ่มพลาดครับพยายามจะทุ่มเข้าตรงกลางแล้วเสียบอลครับ เปิดยาวขึ้นมาโอ้โหไม่ถึงขวัญอีกครับ แรงเกินครับ คู่ต่อไปยังไงเตรียมตัวได้เลยครับทั้งยักษ์เขียวแล้วก็บางรักเกียรติครับ โอคิกขึ้นมาครับทศ ตัก ตักไหลไม่ดีครับเอาแล้วยังถึงนะตักให้มาแล้วจังหวะนี้จับแล้วเลือกครับโอ้โหยิงติดบล็อก ยังมาสไลด์บล็อกได้ครับจังหวะนี้ ทุ่มย้อนมาพี่มัด พี่มัดอย่างไงครับม้วนเข้าซ้ายแล้วให้มาจังหวะนี้สวยครับหลบมาสวยด้วยแล้วยิงฉลับ ไม่ผ่านครับเป็นกันสี่ตาสวนกลับเอาแล้วทางซ้ายขึ้นสามต่อสองครับเอาจังหวะนี้น่ากลัวครับ เปิดแล้วขวัญโอ้โหมันย้อนหลังอีกครับแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันได้เลยครับเชิญเลยครับผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามครับโอ้โหเป็นว่าเกม วันนี้ครับ โอ้โหจบลงไปสองประตูต่อสองแบบ นำก่อนถึงสองประตูต่อศูนย์ครับเป็นเกษมสี่แล้วไม่ชนะครับโอ้โหเจอพี่มัดนี่ อ่ายิงสองประตูตีเสมอให้กับทางด้านเพื่อนตักได้ครับ แบ่งแต้มกันไปแบบสุดมันครับคู่นี้ครับสองประตูต่อสองครับยังไงต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมเลยครับ